วัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เดี๋ยว ไปลองชาร์จเจ้าตัว Type 2 กันนะครับที่ทางร้าน MotoEV เนี่ยก็ได้อะแดปเตอร์ Type 2 มาใหม่นะครับอะแดปเตอร์ Type 2 ก็คืออะแดปเตอร์ที่เราเอาไว้ชาร์จกับตู้สาธารณะข้างนอกนะครับผมหลายๆคนก็ใช้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแล้วเป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่ยกแบตออกไปชาร์จไม่ได้ใช่ไหมครับพอยกแบตออกไปชาร์จไม่ได้คนที่อยู่หอพักอะไรแบบนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องชาร์จนะครับ พอการมีปัญหาเรื่องชาร์จก็จะต้องมาหาชาร์จแบบผมนะครับซึ่งต้องมาชาร์จตู้สาธารณะแทนนะครับผมพอการที่เราจะชาร์จตู้สาธารณะเนี่ยเราก็ต้องมีอะแดปเตอร์แปลง Type 2นะครับเดี๋ยววันนี้มาลองกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมอยู่ที่เดอะเซนต์ปิ่นเกล้านะครับผมมา ลองเจ้าตัว Type 2ของปตท.ดูนะครับหัวว่างไม่เอ่ย หัวว่างไม่เอ่ยหัวว่างไม่เอ่ย เฮ้ยชุบว่างเว้ยType 2ว่างสบายละ อะแดปเตอร์ที่ผมพูดถึงนี่ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Type 2นะครับแล้วก็ฝั่งนี้เป็นปลั๊กสามตานะครับผม พอเป็นแบบนี้แล้วเราก็เอาเครื่องชาร์จออกมานะครับเครื่องชาร์จที่เราชาร์จปลั๊กไฟบ้านนี่แหละนะครับ เอาออกมาด้วย อ่ะ ไอ้ชืบ วางไว้ก่อน นี่ charger ผมก็ใช้ charger ของที่ร้านนะครับรถผมเป็น84โวลต์ นะครับ charger ผมก็ใช้84โวลต์20แอมป์นะครับ อ่ะวางไว้ก่อน นี่ฝั่งนี้เป็นปลั๊กสามตาใช่ไหมอะแดปเตอร์ เสียบเข้าไปปั้งนะครับมันเป็นหน้าที่แปลงให้เรานั่นแหละ นะครับโอ้สายพันกันเป็นอะไรเลย นี้ฝั่งนี้เราก็ชาร์จตัวรถเหมือนเดิมครับของผมเป็น AC 3ขานะ นี่เสียบไว้แบบนี้นะครับ ให้เราไปสแกนที่ตู้กันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา EV Station Plus นะครับ แอปอยู่นี่ เช็คอิน นะครับ แล้วก็เอา หัวชาร์จมา เสียบเข้ากับ อะแดปเตอร์เรานะครับนี่ เสียบเข้าแบบนี้นะครับแล้วก็วางเขาไว้ นะ วางไว้ แล้วก็ไปสแกนที่ตู้ครับ เริ่มการชาร์จ เครื่องชาร์จกำลังเชื่อมต่อกับพาหนะของคุณนะครับนี่ กำลังชาร์จแล้วนะครับ charger ผมเป็นตัวแบบปรับได้นะครับ10 แอมป์15 แอมป์20 แอมป์นะครับของที่ร้านนะครับก็จะมีบอกเนี่ยมันกำลังชาร์จละกำลังจ่ายไฟละตอนนี้ชาร์จ 1.4 แอมป์อยู่เดี๋ยวมันก็จะขึ้นไปนะครับ15 แอมป์ ผมชาร์จ 20 แอมป์เลยนะครับผมแบตผม 60 แอมป์นะครับชาร์จ 20 แอมป์ก็ นั่นแหละครับเราเอา แอมป์ฮาวของแบตเตอรี่นะครับแล้วก็แอมป์ของ charger นะครับไปหารกันนะครับก็จะได้ชั่วโมงการชาร์จแล้วนะครับผมนี่ ชาร์จแล้วเรียบร้อยนะครับมันก็ขึ้นว่ากำลังชาร์จนะครับ นะ เนี่ย กำลังไฟฟ้าเนี่ยมาแล้ว 1.44 กิโลวัตต์นะครับค่าชาร์จ 0.09 ตอนนี้นะครับเราก็ทิ้งไว้นะครับผมแล้วก็ไปซื้ออะไรกินระหว่างรอชาร์จนะครับผมแค่นี้เลยครับง่ายๆอย่างของ EV Station เราก็ผูกบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตเข้าตัวแอปได้เลยนะครับอย่างผมผูกบัตรเครดิตเข้าไปเลยนะครับพอเราชาร์จเสร็จใช่ไหมเดี๋ยวมันก็จะตัดเงินนะครับแค่นี้เลยนะครับง่ายมากแล้วก็ ไปหาอะไรกินกันดีกว่านะครับ ทีนี้จะเลิกชาร์จนะครับเข้าแอปเหมือนเดิมนะครับมันก็จะเด้งมาหน้าหลักใช่ไหมพอเด้งมาหน้าหลักมันจะมีอันที่เขียนว่ากำลังชาร์จนะครับเราก็แตะไปเลย นะกำลังชาร์จนะครับเนี่ย อันนี้กี้ผมชาร์จไป13นาทีนะครับผมเสียตังค์อยู่ 2.88 บาทนะครับถ้าจะยกเลิกชาร์จเราก็สไลด์ไปครับ นี่หยุดการชาร์จนะครับเดี๋ยวมันก็จะหยุดการชาร์จให้นะครับแล้วก็ไปตัดเงินในบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตที่เราผูกไว้นะครับผมนี่เครื่องชาร์จผมดับไปแล้วนะครับผมเครื่องชาร์จดับไปแล้วหยุดการชาร์จเสร็จสิ้นนะครับแล้วก็ปิดไปนะครับแล้วก็ถอด หัวชาร์จเก็บไว้เขาเหมือนเดิมนะครับ นะ ใครทำเบ้าปิดหล่นไว้เนี่ยอ๋อขาดไปแล้ว อึ๊บเราก็เอาหัวชาร์จเก็บไว้เหมือนเดิมนะครับเสียบไว้เหมือนเดิม นะครับ แค่นี้เลยนะครับแล้วก็ถอดตัวอะแดปเตอร์ออกมาครับตัวอะแดปเตอร์มันตัวแค่นี้เองนะครับผมตัวเท่าฝ่ามือนี่ เนี่ยตัวแค่นี้เองนะครับผมฝั่งหนึ่งเป็น Type 2ใช่ไหมเราเอาหัวนั้นมาเสียบฝั่งนี้นะครับแล้วก็ฝั่งนี้เสียบ charger เรานะครับชาร์จไวไม่ไวชาร์จช้าชาร์จเร็วอยู่ที่ charger นะครับผม charger ก็เครื่องชาร์จเรานี่แหละนะครับนี่อยู่ที่ตัวนี้นะครับยิ่งแอมป์เยอะนะครับมันก็ยิ่งชาร์จไวนะครับแต่เราก็ต้องดูแบตเตอรี่เราด้วยนะว่ารองรับ charger กี่แอมป์นะครับไม่ใช่ว่าแบตรถเดิมเราจะไปใช้30แอมป์40แอมป์ก็เรียบร้อยนะครับแบตพังนะ อันนี้แบตผมก็เปลี่ยนเจ้าตัวพวก BMS พวกอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับชาร์จ 20 แอมป์ก็ชิวๆนะครับผมนะไม่เกี่ยวกับว่าชาร์จ station แล้วมันจะแรงขึ้นนะครับไม่ใช่นะอยู่ที่ตัวนี้นะครับอยู่ที่ตัว charger นะด้วยความที่เรามีอะแดปเตอร์แบบนี้นะครับมันก็ง่ายต่อการใช้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับเป็นทางเลือกหนึ่งในการชาร์จนะครับพออยู่หอพักมันก็จะลำบากในการใช้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับอย่างรถผมเนี่ยยกแบตออกไปชาร์จไม่ได้ใช่ไหมครับเราก็ต้องมาชาร์จ station แบบนี้แหละครับเดี๋ยวเราจะไปลองอีกตู้หนึ่งก็คือ Elexa นะครับ Elexa เนี่ยเป็นของ EGAT นะครับผมเป็น ตู้ปราบเซียนเลยก็ว่าได้นะครับผมเพราะว่าอะแดปเตอร์ที่สั่งกันมาเนี่ยนะครับจากจีนเนี่ยบางทีมันไม่รองรับตู้ Elexa นะครับผมเพราะว่า ตัว dummy ที่หลอกตู้เนี่ยเอาจริงๆแล้ว ตู้ station พวกนี้เขาทำมาให้รถยนต์ชาร์จนะครับ พอทำมาให้รถยนต์ชาร์จเนี่ย ปัญหาของรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก็คือบางตู้เขาไม่รองรับในการชาร์จนะครับ พอเราซื้ออะแดปเตอร์มาใช่ไหมเราไปใช้กับตู้แบบที่ผมใช้เนี่ย มันใช้ไม่ได้นะครับ มันไม่ชาร์จให้ มันไม่จ่ายไฟให้นะ แต่อะแดปเตอร์ที่ MotoEV ขายเนี่ยนะครับ ก็ทำตัว dummy หลอกตู้มาให้แล้วนะครับ ก็รับประกันได้เลยว่าเราชาร์จได้ทุกตู้แน่นอนนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Elexa MEA PEA นะครับ หรือจะเป็น Station Plus หรือของ PT นะครับผมก็ชาร์จได้ทุกตู้เลยนะครับ ถ้า Elexa มันชาร์จได้นะครับ ชาร์จได้ทุกตู้แน่นอนนะครับ มาลอง Elexa KFC ราชพฤกษ์นะครับ ชืบไม่ได้มากิน KFC นะ มาขอกินไฟ <laughs> มาขอกินไฟ นี่ชืบ ครับ โอเค ก็เหมือนเดิมนะครับผม เอา charger adapter ออกมานะครับ แล้วก็เอาอะแดปเตอร์ ปลั๊กสามตาเสียบอะแดปเตอร์นะครับ แค่นี้เราก็เสียบตัว Type 2นะครับเข้าไปนะครับ แบบนี้ Type 2กันจากตู้นะครับอะแดปเตอร์แล้วก็เครื่องชาร์จนะครับปลั๊กสามตาเครื่องชาร์จ นี่เครื่องชาร์จมันก็ทำการชาร์จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เห็นไหม ตอนนี้มี 75 โวลต์นะครับผมรถผมเต็ม 84 โวลต์นะครับ ชาร์จด้วย 20 แอมป์นะครับ เท่านี้เลยนะครับ แล้วก็ อาจจะไปหาข้าวกงข้าวกินนะครับ KFC นะครับ ระหว่างรอชาร์จนะเจ้าตัว Elexa กับอะแดปเตอร์ของ MotoEV นะครับ ก็สามารถชาร์จได้นะครับผม
สำหรับท่านไหนที่สนใจเจ้าตัวอะแดปเตอร์แปลงจาก Type 2เป็นปลั๊ก3ตาเอาไว้ชาร์จกับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเรานะครับ ทางร้านก็มีจำหน่ายอยู่ในราคาที่ 850 บาท ตัวอะแดปเตอร์เราทำตัวแปลง dummy มาให้แล้วนะครับ ผมก็สามารถใช้ได้ทุกตู้ในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับ ที่เป็นหัว Type 2นะ แล้วก็เอาปลั๊ก3ตาเราเอามาเสียบอะแดปเตอร์ สามารถเข้ามาซื้อที่หน้าร้าน MotoEV ก็ได้ หรือจะสั่งที่หน้าเพจ MotoEV ก็ได้นะครับผมราคา 850 บาทสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ